ครับสวัสดีครับวันนี้ Hippo Audio Outlet เราจะมาดูชุดโปรโมชั่นเป็น ชุดราคา 29,900 บาทนะครับ จะเป็นชุด2x2 นะครับ ในชุดจะมีเสียงกลางขนาด 12 นิ้ว 2 ใบ ดอกเป็นของ OEM 12 นิ้วนะครับ tweeter เป็นของ P Audio นะตอง 8 นะครับ ส่วนลำโพงเบสเป็นดอกของ Tada TD 18 นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีมิกเซอร์ของ Tada Fancy 8 นะครับ 1 เครื่อง ต่อมาจะเป็นไมลอยโปรพัท UM15 นะครับ crossover ของ MyNPE VX 223 ขยายจะเป็นของ Tada Pro 4.5 นะครับ ชุดสายประกอบจะเป็น Sommer นะครับ สายคุณภาพดีของเรานะครับ ชุดเครื่องเสียงราคาโปรโมชั่น 29,900 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังมองหาเครื่องเสียงชุด2x2 ในราคาที่ไม่แพงเข้ามาดูได้นะครับที่หน้าร้าน Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet เรานะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จากคนอียังมาเป็นตาฮักฉันนอเป็นตามายอมอยู่เฮือนแต่เด น้องคนนี้สิยอมทุ่มเทนั่นสิยอมเป็นสายเปย์คันได้เจ้ามาเป็นแฟน